ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชม คลิป เกี่ยวกับทุเรียนของ Channel ปลูกไม้ในวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 18 มกราคม 2568 นะครับ ผ่านไป 1 เดือนกับอีก 8 วันนะครับ สำหรับ เริ่มตั้งแต่มีตุ่มตาดอกเป็น ไข่ปลา นะครับ พัฒนาจนมาถึงเป็นตาปูแล้วก็มีเหยียดเตียนหนูนะครับ สำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับ ต้นที่ถ่ายทำเป็นต้น เดียวกันนะครับกับ 2 คลิปที่ผ่านมา เพื่อให้เห็นพัฒนาการว่า ในการรักษาความชื้นนะครับ จากตุ่มตาที่แห้ง นะครับ เว้นให้น้ำวันเว้นวันมาเรื่อยๆนะครับ บางครั้ง 30 นาที บางครั้ง 40 นาที รวมถึง 20 นาทีนะครับ ใน ระยะ ความห่างกันให้น้ำเว้น 1 วันนะครับ คือให้วันที่ 1 แล้วก็ข้ามวันที่ 2 มาให้วันที่ 3 ก็คือเว้น 1 วันนั่นเองนะครับ วันเว้นวันนะครับสำหรับการให้น้ำที่ เน้นที่ให้มีความชื้น บน ผิวดินใต้ทรงพุ่มนะครับ ในช่วงฤดูกาลที่ หนาวแห้งแล้งร้อนรุนแรงนะครับ ของปี 68 นะครับ มกรา68 ดังนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่ได้นะครับก็ไม่ได้ แย่นะครับสำหรับ การรักษาต้นทุเรียนไว้ก่อนนะครับ คือให้มีความชื้นนะครับ จะเห็นว่าอย่าง กลุ่มนี้นะครับ อย่างกลุ่มนี้ นะครับ จะมีทั้งที่เห็นเป็น ฟอร์มที่ฝ่อแห้งนะครับ มีการฝ่อแห้ง ท้ายที่สุดในระยะเวลา 1 เดือนกับอีก 8 วัน เขาก็มีตุ่มตาดอกที่เป็นสี เขียวเหลืองนะครับ ออกมาให้เห็นนะครับ ลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ จะเห็นว่ามีกลุ่มตาเดิมที่ เหี่ยวแห้งไปนะครับ นั่นคือในช่วงระยะที่กำลังตัดสินใจเลือกว่า จะให้น้ำแบบไหนหรือว่าจะกักโศกต่อนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา ผมก็เลือกใช้วิธีตามคลิปที่แล้วนะครับ ที่เคยลงไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็คือ รักษาต้นไว้ก่อนนะครับ ไม่กักโศกต่อไม่ให้ใบ ร่วงเหลือง ในระยะกักโศกมีขึ้นมาอีกนะครับ รักษาความชื้นให้น้ำตามความเหมาะสม แต่ยังคงความห่างวันเว้นวัน เวลาที่ให้น้ำ ก็ให้สอดคล้องมากที่สุดกับ การ ภาวะแห้งหรือร้อนแรงของผิวดินนะครับ ผ่านไปก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับ มีกลุ่มฟอร์มตาดอกที่ฝ่อแห้งไปแล้วนะครับ ไม่สามารถออกเป็นตาดอกได้ ก็มาแชร์คลิปข้อมูลว่าท่านที่มีตาฟอร์มตาดอก ฝ่อแห้งอยู่นะครับ สำหรับผมเสนอแนวทางที่ว่าให้รักษาความชื้น นะครับใต้ทรงพุ่มไว้นะครับในช่วงระยะเวลา ภาวะอากาศที่ หนาวยาวต่อเนื่องมากกว่า1เดือนนะครับ ฟอร์มตาดอกเราก็ยังมาได้นะครับ โดยความคิดเห็นของผมก็คือถ้าต้นสมบูรณ์อากาศยังหนาว ได้รับความชื้นที่พอเหมาะ ใต้ทรงพุ่มใต้ต้นนะครับไม่ให้เขา มีการทิ้งใบมากจนเกินไปหากต้นมีความสมบูรณ์มีความพร้อมก็ยังคงจะได้ดอกอยู่นะครับแม้จะใช้เวลายืดออกไปมากขึ้นสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ กลุ่มที่เคยให้ ดอกมารุ่นแรกนะครับก็จะเป็นมะเขือพวงแล้วนะครับ แต่กลุ่มฟอร์มตาดอกที่ตามมาก็เป็นเหยียดตีนหนูนะครับ อย่างเช่นกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้ก็มีกลุ่มตาฟอร์มที่เคยแห้งๆนะครับอย่างตรงที่มือผมชี้อยู่เนี่ยนะครับ เคยเป็น ฟอร์มตาดอกแต่ฝ่อแห้งเป็นสีน้ำตาล เหลืองนะครับ ก็คิดว่าจะไม่ได้ดอกเช่นเดียวกันนะครับแต่ผมก็ยังคงให้ความสำคัญกับการรักษาต้น นะครับ ก็มีทยอยมาเรื่อยๆนะครับ แต่จะเป็นดอกหลายรุ่นนะครับดอกหลายรุ่นหน่อย นะครับบางกิ่งเล็กก็เหมือนกำลังจะตามมานะครับมันกำลังจะเป็นดอกตามมาเช่นเดียวกัน นี่คือการให้น้ำในช่วงระยะ1เดือน8วันนะครับหลังจากที่เห็นเป็น ไข่ปลาแล้วก็มีตาปูบ้างนะครับ ให้น้ำสม่ำเสมอวันเว้นวัน30นาทีเป็นเกณฑ์กลางๆนะครับบางครั้ง20บางครั้ง40นะครับตามภาวะแห้งร้อนแรงของอากาศและก็ดินใต้ทรงต้น นะครับ ครับคลิปนี้ก็มา แลกเปลี่ยนกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านที่ดอกอาจจะยังฝ่อแห้งอยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็ไม่ต้อง ตกใจไปมากนะครับแต่เราก็ลุ้นอย่างที่ว่านะครับเราทำทุเรียนเราก็อยากมีดอกมีผล นะครับก็ลองดูนะครับฟังหลายๆแหล่งข้อมูลดูนะครับของผมอยู่ในพื้นที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่เป็นดินพื้นที่ปลูกเป็นดินค่อนข้างเหนียวนะครับเป็นดินทำไร่ข้าวโพดเดิม ตามนาก็ไม่ได้ดีนักนะครับทำพืชไร่ก็จะขังแฉะน้ำเป็นดินค่อนข้างเหนียว ยกล่องลูกฟูกนะครับให้น้ำแบบนี้นะครับ ฝากทุกท่านอย่าใช้หลักเกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งนะครับมาใช้กับสวนของเรา เพราะว่าพื้นที่ภาวะอากาศ ตำแหน่งที่ตั้งบริเวณของสวนของเราเนี่ย มันแตกต่างกันนะครับรับความร้อนต่างกันดินต่างกัน ความอุดมสมบูรณ์ของต้นก็ต่างกันดังนั้นให้ท่านเลือกพิจารณาใช้ ที่เหมาะสมนะครับลองดูนะครับ ฟังจากหลายๆแหล่งข้อมูลนะครับส่วนของผมก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้เท่าที่เกิดขึ้นจริงในสวนของ channel ปลูกไม้เองนะครับ ว่ากลุ่มฟอร์มตาดอกที่ฝ่อแห้งนะครับก็ตามมาได้เพียงแค่เราให้มีความชื้นนะครับให้มีความชื้นที่พอเหมาะรักษาไม่ให้เขา แห้งไปเลยสักทีเดียวนะครับอย่างกลุ่มนี้ก็ตามมาหลังจากที่เคยเป็นกลุ่มฝ่อแห้งนะครับในตำแหน่งเดิมนะครับ บางกลุ่มตาดอกก็เป็นไข่ปลาตาปูขึ้นตำแหน่งใหม่ แต่ในตำแหน่งเดิมที่เคยฝ่อแห้งก็โผล่ตามขึ้นมานะครับอย่างเช่นกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ นะครับดังนั้นท่านอย่าเพิ่งรูดทิ้งนะครับ ในกลุ่มฟอร์มตาที่ฝ่อแห้งก็ยังสามารถที่จะเกิดเป็น กลุ่มฟอร์มตาดอกขึ้นมาได้นะครับอย่างเช่นตำแหน่งที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ ครับคลิปนี้มีความเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนเรียนรู้บอกแนะนำกันได้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านที่เข้ามารับชม นะครับสำหรับชาวสวนทุเรียนมือใหม่นะครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามช่องปลูกไม้นะครับ สวัสดีครับ